อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้ว วันนี้ก็ถึงเวลานะครับผ่าบอนสีนะครับ ตัวนี้คือยังไม่ได้ล้างครับทุกหัวต้องมีการผ่านการล้างเนื่องจากว่า หัวของเขานะครับจะมีเศษดินเศษหินนะครับ แล้วก็มีเชื้อโรค หลายๆอย่าง ที่มีโอกาสที่ทำให้หัวของบอนสีเรานะครับเน่าได้นะครับ เวลาผ่าไปแล้วเขาก็จะได้ แข็งแรงแล้วก็ เวลาผ่าไปแล้วเขาจะได้งอกสวยๆครับ หลังจากผ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เทใส่น้ำครับ ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ แล้วก็จะนำมาผ่า คุณยายเป็นคนผ่านะครับ ผ่าเสร็จแล้วก็จะแช่น้ำ สารส้มนะครับ แช่แล้วแล้วก็ให้ตกตะกอนใสนะครับ ค่อยนำมาแช่นะครับ แช่โดยประมาณก็ 30 นาทีนะครับ สำหรับการแช่น้ำสารส้มนะครับแช่ประมาณ 30 นาทีหลังจากนั้นค่อยนำมาหยอดลงกล่อง ก่อนทำการผ่านะครับ เราก็จะทำการเตรียมนะครับ เตรียมวัสดุปลูก วัสดุ เพาะนะครับในนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับเพอร์ไลท์2ส่วน หินภูเขาไฟ1ส่วนนะครับ ใส่สูงประมาณสัก1นิ้ว ระดับน้ำนะครับ เราก็ แช่น้ำไว้หลายๆวัน แล้วก็พอ มาใส่ในกล่อง เราก็ต้องเอียงดูว่ามีระดับน้ำ สักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ น้ำที่อยู่ในนี้นะครับ สามารถเลี้ยงได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้กล่องใส่อาหารแบบนี้นะครับ ประหยัด ต้นทุนไปอีกแบบนึงนะครับ ถ้าไม่ ตัวนี้ก็คือแพ็คละ 25 กล่อง แพ็คละ 25 กล่องประมาณ 80 บาทครับ เฉลี่ยกล่องละ 3 บาทนะครับ ก็สามารถใส่ได้ประมาณสัก 30-35 ชิ้นขึ้นอยู่กับการจัดเรียงนะครับ ต้องการ ปริมาณเยอะหรือปริมาณน้อยครับ ตัวนี้จะข้อดีก็คือ เราจะแยกชื่อบอนสีได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเราซื้อกล่องใหญ่ๆมา พอเวลาเราผ่าหลายๆอย่างก็ต้องปลูกรวมกัน ในกล่องเดียวนะครับ มีโอกาสที่ชิ้นบอนสีจะไหลไปหากัน แล้วทำให้ชื่อสลับกันได้นะครับสำหรับไม้ที่เราผ่านะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ เวลาในการงอก ขึ้นอยู่กับฤดูกาลแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าใบยังไม่กลางนะครับ เขาจะ ใช้อาหารจากหัวเข้าไปก่อนนะครับหลังจากใบเขาเริ่มกลางเริ่มสังเคราะห์แสงได้แล้วเขาคือหาอาหารเองได้แล้ว เขาก็จะใช้อาหารในส่วนอื่นที่ไม่ใช่ชิ้นผ่านะครับ เมื่อเราทำการปลูกตอนที่ใบเขากลางแล้วเขาก็จะโตเร็ว แต่ถ้าหาก นำไปปลูกตอนที่เขายังใบยังไม่กลางนะครับ เรารีบเกินไป การเจริญเติบโตเขาค่อนข้างที่จะช้า ดูนะครับสีเขียวด้านในนี้คืองอกมาแล้ว หนึ่งเดียวในจักรวาลก็งอกมาแล้วนะโรส นี่งอกไม่เยอะนะครับ ท้าวทองอิน ก็งอกส่วนใหญ่ ถ้าอยู่กล่องด้านบนนะครับแสงเยอะเขาก็จะงอกเร็วแต่ถ้าอยู่ด้านล่างแสงน้อยนิดนึงก็จะงอกน้อยกว่านิดนึงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชอบแสงพอสมควรแต่ว่า ตรงนี้นะครับเขาใช้สแลน 80% กับ 70% บวกกันนะครับ ก็แทบจะ ไม่มีแสงนะครับแต่ว่าไม่มีแดดมาโดนนะครับ เพราะเคยให้ปล่อยให้แดดโดนแล้วนะครับเขาส่วนใหญ่จะเน่า ฤดูที่ทำผ่าบอนสีงอก เยอะที่สุดนะครับก็เริ่มมีฝนนะครับอุณหภูมิเริ่มไม่ร้อนนะครับก็คือช่วงนี้จะ ผ่าบอนสีได้สวยแล้วก็งอกเร็ว แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวจะงอกช้านะครับ ใช้เวลา 2-3 เดือนกว่าจะงอก ส่วนหน้าร้อนนะครับช่วงเมษายนนะครับ บอนสีงอกก็เร็วเช่นกันแต่ว่า มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือชิ้นผ่าเราชอบเน่านะครับถ้าร้อนจัดๆร้อนเยอะๆก็จะเน่า แต่สำหรับปีนี้นะครับความร้อนไม่ได้มีมากเท่าไหร่ ก็ อัตราการเน่าค่อนข้างที่จะน้อยสำหรับปีนี้ มาดูการล้างหัวบอนสีนะครับก็ต้องใช้ ชุดกันฝนแบบนี้แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับเป็น แผ่นใสกั้นไม่ให้น้ำโดนตานะครับเขาจะคันครับ ใช้ถุงมือด้วยนะครับ ชุดกันฝนด้วยเพราะว่าคันจริงๆครับ โดยใช้เวลาล้างก็เกือบทั้งวันนะครับ สำหรับกล่องนะครับ เมื่อเราไม่ได้ตากแดดนะครับเราสามารถใช้หมุนเวียนได้หลายครั้งนะครับ ตอนย้ายมาอยู่ใหม่ๆเรานำไปตากแดดเกือบ ในใต้สแลน 70% นะครับกล่องกรอบเร็วแล้วก็ตัวหนังสือจางเร็ว ก็ เราจึงปรับเปลี่ยนมานะครับ วางไว้ในร่มพอสมควร กล่องไม่กรอบนะครับตัวหนังสือไม่จางหายชื่อบอนสียังอยู่ครบ ที่เห็นอยู่นี้คือหน้าไม้ที่จะนำเสนอในวันนี้ 60 กระถางเช่นเคยนะครับ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมาคิดที่50 บาทสำหรับเดือนสิงหาคมพ่อค้าจัดโปรนะครับแถมปุ๋ยให้3กระถางขึ้นไป3กระถางแถม1ถุง2 3กระถางแถม1ถุง7กระถางแถม2ถุงนะครับทุกๆ4กระถางที่เพิ่มขึ้นไปนะครับพ่อค้าจะ แถมเพิ่มอีก1ถุงนะครับนับจาก3ถุงแรก ลูกค้าสามารถทยอยรับจากหลายๆ EP ที่พ่อค้าทยอยลงไปนะครับ ย้อนหลังประมาณ4คลิปนะครับ 4-5 คลิปได้ หรือจะ ทยอยรับจาก EP ที่พ่อค้าลงประจำวัน แล้วฝากพ่อค้าไว้ก่อนจนกว่าจะได้ครบตามจำนวนค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้พ่อค้าไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใด สำหรับลูกค้าที่ไลน์เข้ามานะครับพ่อค้าอาจจะตอบช้านิดนึงเนื่องจากว่า พ่อค้าก็จะอยู่ในสวนนะครับถ่ายคลิปอัดคลิป ก็จะตอบไลน์เป็นเวลาสักนิดนึงสำหรับลูกค้านะครับเนี่ยรบกวนรอหลายๆท่านอาจจะสนใจนะครับ ว่ากลัวจะไม่ทันต้นที่หากไม่ทันจริงๆนะครับเดี๋ยวพ่อค้าหาต้นใหม่มาให้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้เลือกอีกทีหนึ่ง รบกวนลูกค้านะครับจดจำ EP และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการนะครับถ้า สายพันธุ์ไหนมี2กระถางนะครับอยากได้กระถางไหนนะครับแจ้งพ่อค้าด้วยพ่อค้าจะได้เลือกให้ถูกนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ เศรษฐีเงินล้านฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีเงินล้านฟอร์ม2ต้นในกระถางเปิดด่างสวยๆ หลอดไม้ ด่างเยอะๆเศรษฐีเงินล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับเศรษฐีเงินล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรสวงฟอร์ม2ต้นในกระถางพรสวงฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรสวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพรสวงฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ จังหวัดระยองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดระยองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางป้ายสวย จังหวัดระยองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับจังหวัดระยองกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ จังหวัดระยองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางจังหวัดระยองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง จังหวัดระยองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับจังหวัดระยองกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฮกหลงขาวฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวหัวจะเล็กนิดนึงนะครับ จะทำจำนวนยากนิดนึง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวฟอร์ม1ต้นในกระถางบางใหญ่ฟอร์ม2ต้นในกระถางบางใหญ่ฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆบางใหญ่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับบางใหญ่ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์มโตๆด้วยครับ ศิลาหุ้มทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางศิลาหุ้มทองกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับศิลาหุ้มทองกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางศิลาหุ้มทองกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับศิลาหุ้มทองกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ ฟอร์ม3ต้นในกระถางศิลาหุ้มทองกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ศิลาหุ้มทองกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถางศิลาหุ้มทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับศิลาหุ้มทองกระถางที่3ฟอร์มใบดกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ชมปลานกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อเล็กในกระถาง ชมปานกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางชมปานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับชมปานเขาจะแตกหน่อค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แตกหน่อเร็วแล้วก็โตเร็วเป็นฟอร์มกอ โฉมปราณกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถาง โฉมปราณกระถางที่2ฟอร์มใบดกกับ1หน่อในกระถาง โฉมปราณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับโฉมปราณฟอร์มสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ โฉมปราณกระถางที่2แววมยุรากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางแววมยุรากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง แววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับแววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับกัดสีสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง แววมยุรากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางแววมยุรากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางแววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ แววมยุรากระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถางชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถางชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ปานตะวันฟอร์ม2ต้นในกระถางปานตะวันฟอร์ม2ต้นในกระถางปานตะวันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับปานตะวันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางราหูอมจันทร์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางราหูอมจันทร์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ราหูอมจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับราหูอมจันทร์กระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ราหูอมจันทร์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางราหูอมจันทร์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มใบไม้ดกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับราหูอมจันทร์กระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พระรามฟอร์ม2ต้นในกระถางพระรามฟอร์ม2ต้นในกระถาง พระรามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพระรามฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ปีกกินรีฟอร์ม3ต้นในกระถางปีกกินรีฟอร์ม3ต้นในกระถาง ปีกกินรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับปีกกินรีฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พัทยากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพัทยากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพัทยากระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พัทยากระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางพัทยากระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง พัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพัทยากระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ มยราบคลองเมืองฟอร์ม2ต้นในกระถาง มยราบคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมยราบคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เพชรพระอุมากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถางหน่อด้านนี้ครับหน่อ2หน่อด้านนี้ เพชรพระอุมาฟอร์ม1ต้นฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อเพชรพระอุมาฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อเพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเพชรพระอุมาฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเพชรพระอุมากระถางที่1 เพชรพระอุมากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อเพชรพระอุมากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อเพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเพชรพระอุมากระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สาวขอนแก่นฟอร์ม1ต้นในกระถางสาวขอนแก่นฟอร์ม1ต้นในกระถางสาวขอนแก่นฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับสาวขอนแก่นฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ยักษ์ปักลันกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางยักษ์ปักลันกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับยักษ์ปักลันกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางยักษ์ปักลันกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับยักษ์ปักลันกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ มงกุฎเพชรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีชมพูสวยๆ มงกุฎเพชรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางมงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับมงกุฎเพชรฟอร์มสวยๆใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงกุฎเพชรกระถางที่1มงกุฎเพชรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางมงกุฎเพชรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง กัดสีชมพูสวยๆมงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับมงกุฎเพชรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปลายฝนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางปลายฝนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปลายฝนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับปลายฝนฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับปลายฝนกระถางที่1ปลายฝนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางออกผลเป็นดังนะดังค่ะดังเขียว ปลายฝนกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับปลายฝนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ผลด่างเขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางสีกาญจนาภิเษกกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับสีกาญจนาภิเษกกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางสีกาญจนาภิเษกกระถางที่2ป้ายสวยๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง สีกาญจนาภิเษกกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางสีกาญจนาภิเษกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับสีกาญจนาภิเษกกระถางที่2ป้ายสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ผาซ่อนแก้วฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางผาซ่อนแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับผาซ่อนแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม1ต้นโตกับ1หน่อเล็กด้านล่าง รวยล้นฟ้าฟอร์มโตฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ใบเดิมกัดสีไม่สวยหลอดใหม่ขึ้นมาเริ่มกัดสีสวย รวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับรวยล้นฟ้ากระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับรวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางหนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางหลอดใหม่ป้ายสวยๆ หนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่1หนุมานประสานกายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางหนุมานประสานกายกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับหนุมานประสานกายฟอร์มโตกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับหนุมานประสานกายกระถางที่2หนุมานหาวฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานหาวฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง คุณสุภาฟอร์ม2ต้นในกระถางคุณสุภาฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ1หน่อด้านล่าง คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับคุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อด้านล่างคุณรัตนาวุฒิฟอร์ม2ต้นในกระถางคุณรัตนาวุฒิฟอร์ม2ต้นในกระถาง คุณรัตนาวุฒิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับคุณรัตนาวุฒิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเริ่มกัดสีมาแล้วเริ่มกัดสีมาแล้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง จุฬาติกูลฟอร์ม2ต้นในกระถางจุฬาติกูลฟอร์ม2ต้นในกระถางจุฬาติกูลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ จุฬาติกูลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทราปฏิฟอร์ม2ต้นในกระถางเทราปฏิฟอร์ม2ต้นในกระถาง เทราปฏิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับเทราปฏิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับชายชนฟอร์ม2ต้นในกระถางชายชนฟอร์ม2ต้นในกระถางป้ายสวยๆ ชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง มหาชัยป้ายน้อยฟอร์ม2ต้นในกระถางป้ายแต่ว่าป้ายน้อยนะครับหลอดใหม่เขา ป้ายแต่ว่าป้ายเลือนๆมหาชัยป้ายน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับมหาชัยป้ายน้อยฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับมหาชัยป้ายน้อยกระถางที่1มหาชัยกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นโตๆกับ1หน่อด้านล่าง มหาชัยฟอร์ม1ต้นโตๆกับ1ต้นเล็กๆด้านล่างกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมหาชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก เศรษฐีริมหน้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีริมหน้ากระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีริมหน้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับเศรษฐีริมหน้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีริมหน้ากระถางที่1เศรษฐีริมหน้ากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเศรษฐีริมหน้ากระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีริมหน้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเศรษฐีริมหน้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพดารา เทพดาราฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพดาราฟอร์ม2ต้นในกระถางเริ่ม กัดสีแดงมาแล้วเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับเทพดาราฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ บวรรัตนโกสินทร์กระถางที่1ฟอร์ม2ฟอร์ม3ต้นในกระถาง บวรรัตนโกสินทร์กระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆฟอร์มกอบวรรัตนโกสินทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับบวรรัตนโกสินทร์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง บวรรัตนโกสินทร์ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางบวรรัตนโกสินทร์ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง บวรรัตนโกสินทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับบวรรัตนโกสินทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง มงคลทรัพย์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางมงคลทรัพย์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มงคลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับมงคลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับมงคลทรัพย์กระถางที่1มงคลทรัพย์ฟอร์ม3ต้นในกระถางมงคลทรัพย์ฟอร์ม3ต้นในกระถาง มงคลทรัพย์กระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับมงคลทรัพย์กระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้น ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ปีกหงส์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางปีกหงส์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปีกหงส์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับปีกหงส์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปีกหงส์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปีกหงส์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางปีกหงส์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับปีกหงส์กระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถางหนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงกัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหนุมานเชิญธงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง วันพฤหัสบดีฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อด้านล่าง วันพฤหัสบดีฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อด้านล่างวันพฤหัสบดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ วันพฤหัสบดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อหน่อ1ใบ เจ้าหญิงฟอร์มโตฟอร์ม1ต้นในกระถางเจ้าหญิงฟอร์มโตฟอร์ม1ต้นในกระถาง เจ้าหญิงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเจ้าหญิงฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเจ้าหญิงกระถางที่1เจ้าหญิงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเจ้าหญิงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เจ้าหญิงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับเจ้าหญิงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ท้าวพันตากระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางท้าวพันตากระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง ท้าวพันตากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับท้าวพันตากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง ท้าวพันตากระถางที่1ท้าวพันตาฟอร์ม4ต้นในกระถางท้าวพันตาฟอร์ม4ต้นในกระถางเป็นท้าวพันตาฟอร์มกอ ท้าวพันตากระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับท้าวพันตากระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ จูกัดเหลียงกระถาง จูกัดเหลียงฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆจูกัดเหลียงฟอร์ม2ต้นในกระถาง จูกัดเหลียงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ จูกัดเหลืองฟอร์มโตกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ฟอร์มโตๆใบดกๆ ยักษ์เบญจกายฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง ยักษ์เบญจกายฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง ยักษ์เบญจกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ยักษ์เบญจกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง สาวโพธารามฟอร์ม4ต้นในกระถาง สาวโพธารามฟอร์ม4ต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ สาวโพธารามฟอร์ม4ต้นในกระถาง กระถางที่1ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ สาวโพธารามกระถางที่2ฟอร์ม5ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกอฟอร์ม5ต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ สาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ EP นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรสำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ